ว้ายนี่แกทำอะไรไอ้ทุเรศ คิดจะฆาตกรรมหมูหรือไงถึงมาสูบบุหรี่ในปั๊มอ่ะปั๊มนี้เขาก็บอกชัดเจนว่าห้ามสูบบุหรี่ห้ามก่อประกายไฟแล้วแกยังจะทำอีกเหรอฮะ
นี่จะมาตีโพยตีพายได้ไหมน่ารำคาญ ฉันยืนสูบตั้งไกลไม่เป็นไรซะหน่อยและอีกอย่างนะฉันมีหน้าที่รับผิดชอบหัวจ่ายปั๊มน้ำมันฉันจะทำอะไรก็ได้ แกมาทางไหนกลับทางนั้นเลยไป
ไม่ต้องอะไรหรอกฉันไปแน่ แค่จะมาแจ้งทราบเฉยๆว่าจะมีพนักงานใหม่มาแล้วแกต้องเป็นคนสอนงานเขา
โอ้เรื่องขี้ปะติ๋วแค่เนี้ยไลน์มาบอกก็ได้ปะไม่เห็นต้องเดินมาให้น่องปูดเลย
ก็ถ้าฉันไม่เดินมาเนี่ยจะเห็นไหมว่าแกกำลังทำเรื่องโง่ๆอยู่ อย่าให้ฉันเห็นอีกนะว่าแกทำแบบนี้อีกถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะแจ้งแกแน่
หน่อยคิดว่ากลัวหรือไงฮะนี่พวกพนักงานสำนักงานนะ มันเป็นบุหรี่เลย มาเลยพี่มาเลย เฮ้พ่อ เติมอะไรพี่
ไอ้น้อง88เต็มถัง
เต็มถังใช่ไหมครับได้ครับสักครู่นะ เต็มถัง3,000พี่
ฮะ 3,000 ปกติผมเต็มถังเนี่ย 2,000 เองนะครับ
ก็วันนี้ราคาน้ำมันมันขึ้นถ้าพี่ไม่เชื่อเนี่ยไปดูราคาหน้าปั๊มก็ได้นะ
ถ้างั้นเนี่ยผมขอใบเสร็จด้วยแล้วกันนะจะไปเบิก
ใบเสร็จ งั้นรอสักครู่นะครับ ยังไงอยู่วะ ลืมคิดเรื่องใบเสร็จไปเลยอะ แต่ถ้าเครื่องปริ้นใช้การไม่ได้ ก็ไม่มีใบเสร็จ <laughs> ฉลาดฉลาด โอ๊ย ทำไมเครื่องปริ้นพังเนี่ย โอ้โหใช้การไม่ได้ เอ้ามาพังอะไรวันนี้วะ พี่ครับวันนี้เครื่องปริ้นมันพังเหรอพี่ปริ้นใบเสร็จให้ไม่ได้
เอา มาพังอะไรวันนี้เนี่ย อ่ะเท่าไหร่นะ 3,000 ใช่ไหม
3,000ครับพี่
อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมจะส่งคนมาเอาใบเสร็จนะ หวังว่าถึงตอนนั้นเครื่องปริ้นเนี่ยคงไม่เสียนะ
ครับพี่ขอโทษด้วยนะครับ 3,000ก็ขอเอง1,000แล้วกันนะ2,000พี่
ฮะ2,000น้องดูผิดหรือเปล่าอ่ะ ปกติพี่เติมไม่ถึง1,500นะ
พี่ดูผิดหรือเปล่าอ่ะ นั่นมัน1,000เดียวเองนะ
สงสัยผมจะดูผิดจริงอะครับ1,000ครับพี่
เกือบไปแล้วไหมล่ะ วันหลังก็ดูดีๆ เอาไป
ผมครับ นี่แกเป็นใครเนี่ยฮะ
หนูชื่อน้ำหวานจ้ะเป็นพนักงานคนใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
อ๋อพนักงานใหม่ที่ยายจ๋าบอกฉันเมื่อเช้านี่เอง <laughs> ดี อยู่ที่นี่ห้ามขี้เกียจนะเว้ย
ค่ะ โอ้ลูกค้ามาพอดีเลยพี่หนูไปเติมให้นะ
ไม่ต้อง นั่นมันหน้าที่ฉัน หน้าที่เด็กใหม่อย่างแกเนี่ยคือไปเก็บไม้กวาดแล้วมากวาดพื้นหน่อยไปเห็นไหมเนี่ยสกปรกมาแล้วเนี่ย
ได้ค่ะ
นี่ แกมาโกงฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันบอกว่าเต็มถัง ทำไมไม่ได้ครึ่งถัง
โกง นี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย นี่ผมคีย์เครื่องตามปกตินะ เกณฑ์น้ำมันคุณเนี่ยเสียหรือเปล่า
ยังจะแถอีก ฉันจ้างให้แกเป็นพนักงานของฉันไม่ได้ให้ไปโกงลูกค้านะ
จ้าง นี่อย่าบอกนะว่าคุณคือคุณมิ้งเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ใช่ แล้วฉันเป็นคนที่จ่ายเงินเดือนให้แกด้วย
คุณมิ้งมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับผมไม่รู้เครื่องเสียจริงๆจริงๆผมไม่รู้เรื่อง
หนูมีหลักฐานค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มีคลิปอีกด้วย นี่
เมื่อวาน3 ขวดได้มาตั้งหลายพัน อาทิตย์นี้เนี่ยถ้าเราเก็บทุกวัน รวยเละแน่
รวยแต่ชั่วน่ะสิ
แต่ถ้าไม่มีเครื่องปริ้นก็ไม่มีใบเสร็จ <laughs> ฉลาดจริงเลยเรา โอ้ยเครื่องปริ้นใช้ไม่ได้เนี่ยวันนี้พังแล้ว โอ้ย เครื่องปริ้นมาพังอะไรวันนี้เนี่ยปริ้นไม่ได้เลย
นี่แกเอาน้ำมันของลูกค้าไปขายแถมยังหลอกว่าเครื่องปริ้นพังเพื่อไม่ให้ใบเสร็จเขา ลูกค้าแจ้งฉันมาหลายรายแล้ว ฉันก็เลยต้องมาดูแกด้วยตัวของฉันเอง ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนี่ แกกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ไง
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ มันยังแอบสูบบุหรี่ในปั๊มตั้งหลายครั้ง ฉันเตือนเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยฟัง
คุณมิงผมขอโทษจริงนะครับ ผมผิดไปแล้วอ่ะผมสัญญานะครับผมจะไม่ทำอีกอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก คนที่มันเคยทำไปแล้ว ยังไงมันก็กลับมาทำอีก เชิญครับคุณตำรวจ
นี่ ลูกค้าเมื่อเช้านี่เป็นตำรวจเหรอ
มีคนแจ้งความบอกผมว่าปั๊มเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน เติมน้ำมันกี่ครั้งก็ไม่เคยจะได้เท่าเดิมแถมยังแพงกว่าที่อื่นอีกผมก็เลยมาตรวจสอบดูที่แท้ปั๊มเขาได้มาตรฐานทุกอย่าง แต่คนที่ชั่วและไม่ได้มาตรฐานอ่ะคือแกต่างหาก เมื่อเช้าอ่ะฉันเกือบโดนแกหลอกละแต่ดีนะที่ผู้หญิงคนเนี้ยมาช่วยฉันไว้ก่อน
คุณตำรวจครับผมขอโทษนะครับผมไม่ตั้งใจอ่ะคือผมมีครอบครัวต้องดูแลผมเป็นเสาหลักอะครับถ้าผมโดนจับไปแล้วครอบครัวอยู่ยังไงครับคุณตำรวจ
แล้วลูกค้าเขาไม่เดือดร้อนเหรอ บางคนเขาต้องเจียดเงินเดือนเกือบครึ่งหนึ่งเพื่อมาจ่ายค่าน้ำมัน แต่ต้องมาดวงซวยเพราะโดนคนอย่างแกเนี่ยหลอก ตอนทำทำไมไม่คิด มาคิดได้ตอนจะถูกจับ จับตัวไปเลยครับคุณตำรวจ
ครับ
คุณตำรวจปล่อยผมไม่อยากติดคุกโอ๊ยปล่อยคุณตำรวจโอ๊ย
ยังไงผมต้องขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ ที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับผม ผมนี่โชคดีจริงๆ ที่ยังมีพนักงานดีๆอยู่
ยังไงคนทำผิดเนี่ยก็ต้องได้รับผิดค่ะ
จริงค่ะ พี่ชูเป็นพนักงานดีเด่นมาตั้งนาน ไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้ค่ะ
ผมก็เสียดายฝีมือเขาเหมือนกันครับ แต่ช่วยไม่ได้ เขาเลือกจะทำผิดเอง อ๋อคุณ เดี๋ยวผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นพนักงานประจำสาขานี้ โดยที่ไม่ต้องทดลองงานนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณคุณจ๋า เดี๋ยวผมจะเลื่อนตำแหน่งแล้วก็เพิ่มโบนัสให้คุณนะ คุณรอดูเงินเดือนคุณได้เลย
ขอบคุณมากนะคะ
เอาเป็นว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูสาขาผมเอง ก็ฝากพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะ
หนูจะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ฉันด้วยค่ะ